สวัสดีครับ ผมชื่อนายนฤพนธ์ ล้อเสียง รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดห้าสองสามสองศูนย์หกศูนย์หนึ่งเก้า ห้า วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการจัดการไฟล์ข้อมูลนะครับ จากโปรแกรมนี้นะครับ มี หก โหมดนะครับ ที่ใช้ในการจัดการไฟล์ข้อมูลก็คือ เขียนข้อมูล เพิ่มข้อมูล แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล ค้นหาข้อมูล แล้วก็โชว์ข้อมูลนะครับ มาดูฟังก์ชันของแต่ละโหมดกันนะครับ ฟังก์ชันเขียนข้อมูลนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มข้อมูลนะครับ ฟังก์ชันแก้ไขข้อมูลนะครับ ฟังก์ชันค้นหาข้อมูลนะครับ ฟังก์ชันโชว์ข้อมูลนะครับ เรามาลองดูการทำงานของโปรแกรมนี้กันนะครับ ลองใช้โหมดแรกนะครับ เขียนข้อมูล ป้อนในที่นี้ก็จะป้อนข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ ไฟล์ประเภทที่ใช้เป็นไฟล์ประเภท แอสกี นะครับ ข้อมูลก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปลองใช้โหมดเพิ่มข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาก็เข้ามาในไฟล์ข้อมูลนี้แล้วนะครับ โหมดต่อไปนะครับ แก้ไขข้อมูลนะครับ เลือกชื่อที่ต้องการจะแก้ไขนะครับ ในที่นี้จะแก้ไขข้อมูลชื่อนี้นะครับ ข้อมูลก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาลองใช้ ลบข้อมูลนะครับ จะลบข้อมูลที่ เขียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลบข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โหมดต่อไปนะครับ ค้นหาข้อมูลนะครับ จะค้นหาข้อมูลแรกที่ป้อนเข้าไปนะครับ นี่ครับ ข้อมูล ที่ค้นหา ได้ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือ โชว์ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ข้อมูลที่มีอยู่ในไฟล์ที่ชื่อโหมดนะครับ ครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ